สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผมโกบอยนะครับผมวันนี้เรามีแอปมาแนะนำอีกแล้วนะครับผมแอปขุดอีกแล้วนะครับผม ก็เป็นเกี่ยวกับ เกมการ์ดนะครับผมนะซึ่งจะเปิดในอนาคตนะครับผมในปีหน้า ก็หวังเป็นอย่างนั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะขุดนะเล่นเกมขุดเนี่ยไม่ใช่เกมขุดเขาเรียกว่า ขุดเหรียญก่อนนะก่อนเกมจะเปิดตัวนะครับผมแนะนำเลย MOG Network นะครับผมนะครับผมแอปนี้นะครับผม Monster of God นะครับผม เป็นเกมการ์ดนะครับผมที่คาดว่าจะเปิดในอนาคตนะครับผม นะครับผมสำหรับผมเนี่ยก็จะมาชวนเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมร่วมกันเป็นทีมเดียวกัน แล้วก็มาช่วยกันขุดนะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้ขุดเยอะอะไรนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ 24 เหรียญกว่านะครับผม ก็เหรียญนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ MOG นะครับ Monster of God นะครับผมก็ประมาณนั้น นะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับผม นี่เลยผู้นำมีอยู่ประมาณ 13,000 กว่าเหรียญนะครับผม สำหรับเวียดนามเนาะ นะสำหรับเวียดนามเขาเป็นผู้นำยาวเลยทีเดียว นะครับผมสำหรับทั่วโลกเขาอีกเช่นกันคนเดียวหรือเปล่า คนเดียวกันนะครับผม นะ ผู้นำโลกก็เขานี่แหละคือผู้นำนะครับผม นะ มีประเทศอื่นบ้างไหมมีครับมีประเทศอื่นนะประเทศจีน ก็แอปนี้นะครับผมก็ช่วยกันขุดเหมือนเดิมนะครับรอบ 24 ชั่วโมงจะมาขุดครั้งนะครับ ผมก็มีทีมอยู่บ้างแล้วนะครับผม มีทีมอยู่บ้างแล้วประมาณ 3 คนนะครับเราสามารถคุยแชทกันได้แต่ไม่มีใครคุยกับผมเลยที่เข้ามาเนี่ย สมาชิกทีมจริงๆเราคุยกันได้นะครับผมพูดคุยเปะปะพบปะสังสรรค์นะสามารถคุยแชททีมได้นะครับผม นะ Monster of God นะครับผมก็เป็น เกมการ์ดนะครับใช้คำว่า เกมการ์ดเป็น Turn Battle นะครับผมระบบมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอในคลิปกันเลยดีกว่านะ เปิดเสียง
Day by day being destroyed by the bottomless desires
มันเหมือนเป็นปีศาจอะไรสักอย่างนะครับผมเป็น monster อะเป็น monster ระดับบอสอะ
The earth saw that it was time
ต้องการที่จะยึดครองโลกนะ
to create a new,
ประมาณนั้นซึ่งปล่อยพลังทำลายล้างมาทำลายบนโลกนี้นะครับผมซึ่ง
pure creature. He sent a meteorite to the earth,
มนุษย์เนี่ยได้รับ พลัง นั้นนะครับผม
changing its entire habitat.
พลังของ monster ระดับบอสนะครับผม
After the human
แล้วก็เกิดการแบบควบคุมสติตัวเองไม่ได้นะอะไรประมาณนั้น
was almost completely destroyed, a few who absorbed the power of the meteorite
นะครับผม และตัวเองก็ได้รับพลังนะครับผมแล้วก็ไปบรรจุอยู่ในตัวการ์ดนะครับผม
became
นี่เลยไปสิงสถิตอยู่ในการ์ด นะครับผม ซึ่งการ์ดจะมีพลังการโจมตีที่แตกต่างกันด้วยนะครับผมประมาณนั้น อันนี้ผมเดาเอานะครับผม <laughs> พูดจริงๆเดาเอานะครับผมเกมการ์ดจะมีธาตุต่างๆนะจะเห็นได้ว่าเป็นธาตุต่างๆนะครับผมสามารถใช้ skill ได้ว้าว นั่นแหละครับ ก็เหมาะจริงๆเป็นการ turn นะครับผมค่าโจมตีค่าป้องกันค่าเลือดค่า heal ค่า buff นะครับผม นะ ป้องกันทีมอะไรว่าไปนะเป็น turn battle นะผมสลับกันโจมตี หรือแม้กระทั่งการไปล่าบอสนะ ล่า monster นะครับผมก็รูปแบบเกมมี PVE นะครับผมเป็นการล่า monster ใน map นะ map ทั่วไปอะไรแบบนี้ PVP การต่อสู้ระหว่างผู้เล่นด้วยกันนะครับผมหรือแม้กระทั่งการผสมการ์ดหรือว่าการผสมอะไรสักอย่างพลังนะคือการฟิวชั่นนะครับผม คือทำให้เกิด พลังใหม่หรือว่าการ์ดใบใหม่นะผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมี แล้วก็มีระบบ arena นะครับผม การต่อสู้แบบจัด rank จัดอันดับอะไรพวกนี้นะครับผม นะครับ ส่วนหน้าตาของการ์ดก็จะเป็น monster ประมาณนี้ครับธาตุลมธาตุน้ำธาตุพืชนะครับผมธาตุดินหินไฟนะครับผมธาตุแสงอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็มีประมาณนี้แล้วก็มี coming soon คือแบบยังไม่รู้ว่าธาตุอะไรอาจจะเป็นธาตุแบบฟิวชั่น แบบประเภทแบบน้ำเลี้ยวสายฟ้าหรือว่า ไฟดินอะไรพวกนี้นะผมคิดว่าอาจจะมีในอนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะครับ นะ นี่เลย ประมาณนี้ นะอนาคตผมว่าไปได้ไกลนะครับผมมันคล้ายๆเกมที่เปิดก่อนหน้านี้นะครับผม นะครับคล้ายๆเกมที่เปิดก่อนหน้านี้ระบบก็มีหลายอย่างนะผมอาจจะเป็นแบบ เกมน้องใหม่นะผมแล้วก็เหรียญน้องใหม่นะผมว่าอาจจะมีราคาในอนาคตนะครับผม ก็มาร่วมเป็นทีมเดียวกันนะผมเดี๋ยวผมจะกดลิงก์นะครับผมเพื่อจะแชร์ไปยังทุกคนนะครับกดคัดลอกนะครับแชร์ไปยังทุกท่านนะครับผมสำหรับใครที่สนใจที่จะเล่นเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม นะครับผม สำหรับคนที่เข้าร่วมทีมผมไม่แน่ใจว่าจะได้เหรียญเริ่มต้นที่กี่เหรียญนะครับผมนะก็มันจะเป็นระบบที่ให้กันนะเพื่อนชวนเพื่อนแล้วก็มาเป็นทีมเดียวกันร่วมกัน ช่วยขุดนะครับผม ในช่วงระหว่างรอเราก็ขุดกันไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะอย่างที่บอกเข้าร่วมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วมาเป็นทีมเดียวกับเรานะครับผม นะเราก็จะร่วมช่วยกันขุดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนกับโกบอยนะครับผม